สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mindset พลิกชีวิต พอดแคสต์สำหรับผู้ที่เชื่อว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เริ่มต้นจากโลกภายในของเราเอง ในชีวิตของเรา เราได้ยินเสียงของผู้คนมากมาย เสียงของพ่อแม่ เสียงของเพื่อน เสียงของหัวหน้า และเสียงของสังคม แต่คุณเคยหยุดฟังไหมครับว่า เสียงที่ดังที่สุด และส่งอิทธิพลต่อชีวิตคุณมากที่สุด ไม่ใช่เสียงจากคนอื่น แต่คือเสียงที่คุณใช้พูดกับตัวเอง มันคือเสียงแรกที่คุณได้ยินตอนตื่นนอน เป็นเสียงที่คอยกระซิบกับคุณตอนที่เจอปัญหา และเป็นเสียงสุดท้ายที่อยู่กับคุณก่อนหลับตาลง เสียงนี้ทรงพลังมากพอที่จะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และในขณะเดียวกัน มันก็มีพลังมากพอที่จะทำลายความฝันทุกอย่างของคุณให้พังทลายลงได้เช่นกัน คนส่วนใหญ่ปล่อยให้เสียงนี้ทำงานไปตามยถากรรม โดยไม่รู้ตัวว่าพวกเขากำลังเลี้ยงดู นักวิจารณ์ที่โหดร้ายที่สุดไว้ในหัวของตัวเอง นักวิจารณ์ที่คอยซ้ำเติมตอนคุณล้ม คอยบอกว่าคุณไม่ดีพอ และคอยดึงรั้งคุณไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราสามารถฝึกฝนเสียงนั้นได้ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราสามารถเปลี่ยนนักวิจารณ์ที่คอยบ่อนทำลาย ให้กลายเป็นโค้ชคู่ชีวิตที่คอยผลักดัน และให้กำลังใจเราในทุกสถานการณ์ ในพอดแคสต์ความยาว สี่สิบ นาทีตอนนี้ เราจะไม่ได้แค่มาทำความรู้จักกับเสียงในหัว แต่เราจะมาเรียนรู้วิธีการปั้นมันขึ้นมาใหม่ เราจะมาถอดรหัสที่มาของมันทำความเข้าใจรูปแบบการทำงาน และมอบเครื่องมือที่ทรงพลังให้คุณ เพื่อเปลี่ยนสนามรบในใจ ให้กลายเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันสิ้นสุด นี่คือการเดินทางที่สำคัญที่สุด ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากรากฐานอย่างแท้จริงครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เราต้องเข้าใจที่มาของมันเสียก่อน ทำไมสมองของเราถึงสร้างนักวิจารณ์ที่เก่งกาจขนาดนี้ขึ้นมา มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกครับ แต่มันเป็นผลมาจากปัจจัย สาม อย่างที่หล่อหลอมเรามา หนึ่ง คือ มรดกจากบรรพบุรุษ The Survival Instinct ลองย้อนกลับไปในยุคดึกดำบรรพ์บรรพบุรุษของเราที่มองโลกในแง่ร้ายเล็กน้อยจะมีโอกาสรอดชีวิตสูงกว่า คนที่คิดว่าในพุ่มไม้นั้นอาจจะมีเสือ ย่อมปลอดภัยกว่าคนที่คิดว่าโลกนี้สวยงามจังเลย สมองของเราจึงถูกวิวัฒนาการให้มองหาข้อผิดพลาด มองหาอันตราย และจดจำความล้มเหลวได้ดีกว่าความสำเร็จ เสียงวิจารณ์ในหัวจึงเป็นเหมือนระบบเตือนภัยโบราณ ที่พยายามจะปกป้องเราจากความเสี่ยง แต่น่าเสียดายที่ในโลกยุคใหม่ ภัยคุกคามไม่ใช่เสือ แต่เป็น deadline คำพูดของคนอื่น หรือความท้าทายใหม่ๆ แต่สมองก็ยังใช้ระบบเดิมก็คือ การสร้างความกลัวและความกังวลขึ้นมา สอง คือบทเรียนในวัยเด็ก The Childhood Conditioning ในช่วงวัยเด็ก เราเปรียบเสมือนฟองน้ำที่ซึมซับทุกอย่างรอบตัว คำพูดของผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือเรา เช่น พ่อแม่หรือครู จะเป็นสคริปต์ที่เราใช้พูดกับตัวเองไปตลอดชีวิตโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณเคยถูกเปรียบเทียบกับพี่น้องบ่อยๆ นักวิจารณ์ในหัวของคุณก็อาจจะเชี่ยวชาญเรื่องการเปรียบเทียบ ถ้าคุณเคยถูกตำหนิเมื่อทำพลาด นักวิจารณ์ในหัวของคุณก็จะคอยซ้ำเติมทุกครั้งที่คุณทำอะไรผิดพลาด คำพูดเหล่านั้นได้กลายเป็นเสียงสะท้อนภายใน ที่เรานำมาใช้ตัดสินตัวเองอย่างอัตโนมัติ และ สาม คือแรงกดดันจากสังคม เราอยู่ในโลกที่วัดคุณค่าของคนจากความสำเร็จภายนอก โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบของคนอื่น สังคมคาดหวังให้เราต้องเก่ง ต้องรวย ต้องประสบความสำเร็จ แรงกดดันเหล่านี้สร้างมาตรฐานที่สูงเกินจริงขึ้นมา และเมื่อไรก็ตามที่เราทำได้ไม่ถึงมาตรฐานนั้น นักวิจารณ์ในหัวก็จะปรากฏตัวขึ้นมาทันที มันจะหยิบเอาภาพความสำเร็จของคนอื่น มาเป็นไม้บรรทัด เพื่อตอกย้ำว่า เธอยังดีไม่พอ เมื่อเข้าใจแล้วว่า นักวิจารณ์ในหัวไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่มันคือโปรแกรมเก่าๆ ที่ถูกติดตั้งมา เราก็จะเริ่มมองมันในมุมใหม่ ไม่ใช่ในฐานะศัตรูที่ต้องกำจัด แต่ในฐานะโปรแกรมที่ต้องอัปเดตให้เข้ากับชีวิตในปัจจุบันของเรา นักวิจารณ์ในหัวของแต่ละคนอาจจะมีหน้าตาและวิธีการทำงานที่ต่างกันไป แต่โดยทั่วไปแล้ว มันมักจะปรากฏตัวใน สาม รูปแบบหลัก การรู้จักใบหน้าของมันจะช่วยให้คุณจับมันได้ทันเวลาที่มันปรากฏตัว ใบหน้าที่ หนึ่ง คือ นักสมบูรณ์แบบผู้โหดร้าย The Perfectionist นักวิจารณ์ประเภทนี้มีมาตรฐานที่สูงเสียดฟ้า มันจะบอกคุณว่า ถ้าทำไม่ได้ดีที่สุด ก็อย่าทำเลยดีกว่า มันคือต้นตอของการผัดวันประกันพรุ่ง เพราะมันสร้างความกลัวความล้มเหลวที่รุนแรง เมื่อคุณทำงานสำเร็จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่มองความสำเร็จนั้นเลย แต่จะเพ่งเล็งไปที่ความผิดพลาดเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วขยายให้ใหญ่โต มันทำให้คุณเหนื่อยล้าและหมดไฟ เพราะไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน มันก็จะบอกว่ายังดีไม่พอเสมอ ใบหน้าที่ สอง คือ นักบ่อนทำลายความมั่นใจ The Underminer นักวิจารณ์ประเภทนี้เชี่ยวชาญในการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัย ก่อนที่คุณจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ มันจะกระซิบว่า เธอทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป ใครๆก็ทำได้ดีกว่าเธอ มันจะขุดเอาความล้มเหลวในอดีตของคุณขึ้นตอกย้ำ และเมื่อคุณเจอคำวิจารณ์จากคนอื่น มันจะรีบผสมโรงทันทีว่า เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ มันคือเสียงที่ทำให้คุณไม่กล้าคว้าโอกาสดีๆในชีวิต เพราะมันทำให้คุณเชื่อว่าคุณไม่มีความสามารถพอ และใบหน้าที่ สาม คือ นักเปรียบเทียบผู้ขโมยความสุข The Comparer ในยุคโซเชียลมีเดีย นักวิจารณ์ประเภทนี้ทำงานหนักที่สุด มันจะใช้เวลาทั้งวันในการไถฟีด แล้วนำเอาชีวิตของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับชีวิตของคุณ มันจะเอาความสำเร็จขั้นสูงสุดของคนอื่น มาเทียบกับจุดเริ่มต้นของคุณ มันจะทำให้คุณรู้สึกตัวเองล้าหลัง ไม่มีความสำคัญ และชีวิตไม่มีอะไรดีเลย มันคือใบหน้าที่อันตรายที่สุด เพราะมันขโมยความสุขในปัจจุบันของคุณไปจนหมดสิ้น และทำให้คุณลืมมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี และสิ่งที่คุณเป็น คุณอาจจะค้นพบว่าตัวเองมีนักวิจารณ์ทั้ง สาม แบบอยู่ในตัว หรืออาจจะมีแบบใดแบบหนึ่งที่โดดเด่น ไม่เป็นไรเลยครับ การระบุใบหน้าของมันได้ คือชัยชนะขั้นแรกในสนามรบแห่งนี้ เอาละครับ เมื่อเรารู้ที่มาและรู้จักใบหน้าของนักวิจารณ์แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะลงมือปั้นเสียงในหัวของเราขึ้นมาใหม่ นี่คือ ห้า เครื่องมือทางจิตวิทยาที่คุณสามารถนำไปฝึกฝนได้ทันที เครื่องมือที่ หนึ่ง คือการสังเกตการณ์อย่างไม่ตัดสิน Mindful Observation ขั้นตอนแรกสุดและสำคัญที่สุด คือการฝึกลิงเสียงในหัวของตัวเอง แค่ฟังเสียงมันครับ โดยไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องต่อต้าน และไม่ต้องตัดสิน ลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่กำลังสังเกตปรากฏการณ์บางอย่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงนักวิจารณ์ดังขึ้น ให้คุณแค่รับรู้ แล้วแปะป้ายในใจว่า อ้อ ความคิดวิจารณ์เกิดขึ้นแล้ว หรือนี่คือเสียงของนักสมบูรณ์แบบกำลังทำงาน การทำเช่นนี้จะสร้างระยะห่างระหว่างตัวคุณกับความคิดของคุณ คุณจะเริ่มเห็นว่า คุณไม่ใช่ความคิดนั้น คุณคือผู้ที่กำลังรับรู้ความคิดนั้นต่างหาก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยตัวเองจากอิทธิพลของมัน เครื่องมือที่ สอง คือการตั้งคำถามแบบนักสืบ Socratic Questioning เมื่อคุณจับความคิดลบได้ อย่าเพิ่งเชื่อมันทันที ให้สวมบทเป็นนักสืบ แล้วตั้งคำถามกับมันอย่างมีเหตุผล เช่น ถ้านักวิจารณ์บอกว่า ฉันมันห่วยแตก ทำอะไรก็ล้มเหลวตลอด ให้นักสืบตั้งคำถามกลับว่า คำว่าตลอดเนี่ยเป็นจริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ มีครั้งไหนบ้างไหมที่ฉันเคยทำสำเร็จ ถ้านักวิจารณ์บอกว่า ทุกคนจะต้องผิดหวังในตัวฉันแน่ ๆ ให้นักสืบตั้งคำถามกลับว่า ฉันอ่านใจคนอื่นได้จริง ๆ หรือ หรือนี่เป็นแค่การคาดเดาของฉันเอง การตั้งคำถามเหล่านี้จะเผยให้เห็นว่าคำพูดของนักวิจารณ์ส่วนใหญ่ นั้นเป็นเพียงความจริงที่บิดเบือนและขยายเกินจริงเท่านั้น เครื่องมือที่ สาม คือการพูดแทนที่อย่างมีสติ conscious reframing หลังจากที่คุณตั้งคำถามจนพลังของความคิดลบอ่อนลงแล้ว ให้คุณพูดแทนที่ประโยคนั้นด้วยประโยคใหม่ที่สร้างสรรค์และเป็นจริงมากกว่า นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเองให้คิดบวกแบบโลกสวย แต่มันคือการมองความจริงให้รอบด้านขึ้น เช่น จากฉันทำพลาดอีกแล้ว ฉันมันไม่ได้เรื่อง เปลี่ยนเป็น ฉันทำพลาดในครั้งนี้ นี่คือโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนรู้ว่า ครั้งหน้าควรทำอย่างไร จากมันยากเกินไป ฉันทำไม่ได้หรอก เปลี่ยนเป็น มันเป็นเรื่องที่ท้าทาย ฉันจะลองแบ่งมันเป็นขั้นตอนเล็กๆ แล้วเริ่มจากก้าวแรกดูก่อน ทุกครั้งที่คุณทำเช่นนี้ คุณกำลังสร้างเส้นประสาทใหม่ๆ ในสมอง คุณกำลังฝึกให้สมองมองหาทางออก แทนที่จะมองหาปัญหา เครื่องมือที่ สี่ คือการสร้างตัวตนให้โค้ช Coach Persona Creation ลองจินตนาการถึงบุคคลที่คุณนับถือมาก ๆ อาจจะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ตัวละครในภาพยนตร์ หรือแม้แต่ตัวคุณในเวอร์ชันอนาคตที่ดีที่สุด คนคนนั้นจะมีน้ำเสียงอย่างไร เขาจะพูดให้กำลังใจคุณอย่างไรเมื่อคุณทำพลาด